รายได้ สี่ ประเภทจากงบรายรับรายจ่ายมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เราไปดูกัน รายได้บนโลกนี้นะครับแบ่งออกเป็น สี่ แบบ ซึ่งแต่ละแบบก็จะแตกต่างกันออกไป ไม่ใช่อาชีพนะครับแต่เป็นที่มาของรายได้ว่ารายได้เนี่ยมาแบบไหน แล้วรายได้ที่พวกเรารับอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเป็นรายได้แบบไหนเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับหนึ่งเลยนะครับก็คือ earn income เป็นรายได้แบบที่ขึ้นขึ้นลงลงไม่เหวี่ยง แต่ว่าคงตัว เป็นรายได้นะครับที่มาจากการที่เราเอาแรงเอาเวลาเนี่ยไปแลกเงินงานประจำข้าราชการพนักงานออฟฟิศตัวอย่างนะครับ เช่นพยาบาล นายทหาร นายตำรวจ นายธนาคารนะครับ แล้วก็งานฟรีแลนซ์นะครับ ซึ่งเป็นรายได้ที่ถ้าหยุดทำงานก็ไม่มีเงินเข้ามา เช่นทนาย นายหน้าอสังหาริมทรัพย์ นายหน้าค้ารถ หรือว่างานต่างๆ ที่รับเป็น job ๆนะครับ พวกนี้เนี่ยก็จะรวมอยู่ในหมวด earn income นั่นเองครับ รายได้แบบที่สองนะครับก็คือรายได้แบบ capital gain income รายได้ที่เกิดจากส่วนต่างราคานะครับ การซื้อขายทรัพย์สิน ซึ่งก็คือการซื้อขายทรัพย์สินนะครับ คือการซื้อราคาถูกมาขายในราคาแพงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขายหุ้น ขายทองคำขายอสังหาริมทรัพย์ หรือที่เรียกกันว่า flipping นั่นเองครับ ซึ่งรายได้ทั้ง สอง ข้อแรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น earn income capital gain นะครับ ก็จะเป็นรายได้จาก active income นั่นเองครับ รายได้แบบที่สามนะครับก็คือรายได้แบบ portfolio income ซึ่งเป็นรายได้จากพอร์ตการลงทุนของเรา ก็จะมาในรูปแบบของ passive หรือว่ากระแสเงินสดจากทรัพย์สินนะครับ passive เนี่ยก็จะมาจาก paper หรือว่าทรัพย์สินกระดาษนะครับ ยกตัวอย่างเช่น หุ้นกองทุนหรือพันธบัตรหรืออื่นๆนะครับ ข้อสี่นะครับก็จะเป็น massive passive income เป็นรายได้แบบ passive ที่ส่งกระแสเงินสดให้เราแบบแข็งแกร่งมั่นคง ซึ่งเป็นทรัพย์สินที่สร้างได้ยากที่สุด แต่ว่าเป็นทรัพย์สินที่ยั่งยืนที่สุดเช่นกันครับ ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะต้อง active มากหน่อยนะครับเพื่อสร้างทรัพย์สินตัวนี้ให้มันจบก่อน เพื่อที่จะส่ง passive ในระยะยาวให้เรานั่นเองครับ ซึ่งช่องทางการสร้างรายได้แบบข้อ สี่ นะครับก็จะมี สอง ตัวก็คือ real estate กับ business นั่นเองครับ